ก็กราบสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับทีมงานเสียคริสดินด่วนนะโอ้ เปิดไฟโชว์แล้ว แม็กซี่จวด อย่างเท่ฮะ ถ้าฝนตกนี่โคตรเท่เลย สวยเกินวิบับวิบับเลย แต่แม็กซี่จวดจะขับตรงนี้ช้านะ ยังสวยฮะ เยี่ยมเลย ยังเบิ่ม โอ้ฝนเริ่มตกเลยนะ เมื่อกี้ว่าจะเดินถ้าฝนตกนี่ว่าจะเดินมาขึ้นรถบาตานนะเมื่อกี้ ดูฟ้าก็พานะ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับยืนถ่ายเนี่ย ไม่ได้ถ่ายกับโทรศัพท์นะ ตกแล้วครับแต่ตกนู่นนะ โอ้ฝนจะตกอยู่นี่ทำงานเร็วมากครับ จวดจ้าจวดจ้าเลย โอ้ปอตันตกจะนับ ประมาณ500 เมตรนะ ไปกลับ เมื่อก่อนจะสายควันนะคันนี้แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีควันแล้ว เราต้องมายืนทางนี้ครับลมพัดไปทางนู้นนะ อ๋อเยี่ยมมือกี่เธอมือกี่เธอ มัวแต่ดูแม็กซ์จวดฮะทางนู้น เกือบไม่ได้หลบ เอ้าฝนตกแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นกับป้าเอียวดีกว่า ฝนตกเม็ดแล้วฮะ ฝนตกแล้วนะ ฝนเริ่มตกแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นรถก่อน
แรงหน่อย แรงเข้ากัน ยังไม่เย็นเลย
ใจเย็นแล้ว
หืม จะตุ่มแล้ว
ไปครับลูกพี่ เอาเดี๋ยวคลิปนี้เนาะเราฝากไว้แค่นี้ครับ ฝนตกฝนตก
โอ้บัดกรึงเลย
ฮะ
เลือกแต่น้องเจ็บเหรอ
ฝนตก
น้องเลื่อนน้องไหม โม่แน่นอนเลย
มัว
ตีหมูชรินนั่นนี่
นู่นปลิงไอ้เต้โน่นตะปลิง
น้องมันดีไงหนู
อะไรกันตะปลิงไง อ๋อ โนเจ็บไมโครนะปีก อันตรายนะครับ